ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สายฝนสีม่วงแดงสาดเทลงมาไม่นานจึงซาลงแต่ถึงกระนั้นความน่าสะพรึงของมันยังคงอยู่และนั่นคือเสียงร้องโหยหวนของเหล่าภูตอสูรจำนวนนับไม่ถ้วน เสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชเป็นสัญญาณที่ระบุว่าเหล่าภูตอสูรสูญเสียศักยภาพในการต่อสู้แล้วเนื่องจากพวกมันถูกสารพิษอสุรกายหยวนหลงเล่นงาน เฉินเซี่ยงบนท้องฟ้ามองสำรวจภาคพื้นเบื้องล่างครั้นจึงควบคุมกระจกเทพ6วิถีทะยานต่ำเริ่มการเหนี่ยวนำจิตวิญญาณภูตอสูรที่ตกตายจำนวนมาก ในยามนี้หลงจิวเซียวนำทัพมังกันบับกว่า 3,000 ตนเหาะทะยานไปยังฐานทัพเผ่าพันธุ์ภูตอสูร ปัจจุบันหลงจิวเซียวยังไม่รู้ถึงรายละเอียดในแผนการรบดังนั้นมังกันบับ 3,000 ตนจึงไม่ได้รับรู้สิ่งใดเช่นกัน ยามนี้มังกับจะยังอยู่ในกายมนุษย์แต่ทุกคนล้วนมีกลิ่นอายมังกรอันทรงพลัง ทุกคนติดตามหลงจิวเซียวเข้ามายังฐานทัพโดยไม่ได้สอบถามสิ่งใดแต่ถึงกระนั้นทุกคนได้คาดคิดว่าสงครามครั้งนี้จะเป็นการแลกเป็นตายกับภูตอสูรจำนวนนับไม่ถ้วน แน่นอนว่ามังกับทุกตนรู้จักภูตอสูรเป็นอย่างดีซึ่งพวกเขาคิดว่าหากฝ่ายตนมีจำนวนเท่ากับภูตอสูรพวกมันจะต้องพ่ายแพ้แก่พวกเขาอย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามพวกเขามีจำนวนเพียง 3,000 ตนแต่ฝ่ายตรงข้ามมีมากกว่า10 ล้านตนต่อให้ใช้ร่างมังกรเข้าต่อสู้แต่จะไม่อาจเข่นฆ่าศัตรูได้ทั้งหมด หลังจากเข้ามาใกล้ฐานทัพภูตอสูรเหล่ามังกับจึงได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชของภูตอสูร แม้จะเป็นค่ำคืนที่มืดมิดทว่าดวงตามังกรสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ดังนั้นทุกคนจึงแลเห็นเหล่าภูตจำนวนมากชักดิ้นอยู่กับพื้น ภูตอสูรหลายตนมีร่างกายบวมโตก่อนที่ผิวหนังจะแตกตัวและส่งออกปราณสีม่วง หมอกสีม่วงฟุ้งตลบไปทั่วฐานทัพกลิ่นคาวเลือดคลักคลุ้งชวนให้รู้สึกคลื่นไส้ยิ่งนัก ซากศพภูตอสูรหลายตนนอนจมกองเลือดอย่างน่าสยดสยอง ส่วนภูตอสูรที่ยังไม่ตกตายยังคงชักดิ้นอยู่ในหล่มเลือดอย่างน่าสังเวช ภาพฉากที่เห็นทำให้เหล่ามังกับรู้สึกเสียวซ่านสันหลังและแม้กระทั่งศิษย์เอกของหลงจิวเซียวก็ยังเหงื่อตก ยามนี้มังกับตระหนักได้ว่าการมาที่นี่ไม่ใช่การสู้ศึกสงครามหากแต่เป็นการกวาดล้างภูตอสูร ครั้นแล้วเหล่ามังกับก็ตระหนักได้ว่าเหตุใดพวกตนจึงได้รับเม็ดยาต้านพิษ ฝ่าบาทมีฝนตกก่อนที่พวกเราจะมาถึงที่นี่ใช่หรือไม่ มังกรหนุ่มกล่าวถาม ใช่ หลงจิวเซียวพยักหน้าเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงสั่งสมพิษอสุรกายหยวนหลงปริมาณมากจึงคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงใช้มันสร้างฝนพิษ องค์จักรพรรดิแล้วพวกเราต้องเช่นไร ปลิดชีพภูตอสูรที่ยังไม่ตกตายพวกที่ยังเหลือรอดมีความแข็งแกร่งพอสมควร ดังนั้นมันจะเป็นการเก็บเกี่ยวของพวกเราหลังจากกำจัดภูตอสูรได้สำเร็จแล้วพวกเราจะต้องทำความสะอาดที่นี่หลงจิวเซียวกล่าวพื้นที่นี้อยู่ใกล้กับอาณาเขตเหยียนเหิง ดังนั้นพวกเราจะต้องชำระล้างเลือดและหมอกพิษ ยามนี้หลงจิวเซียวเข้าใจแล้วว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้พูดล้อเล่นเนื่องจากก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงบอกให้เขานำพามังกับออกมาทำการเก็บเกี่ยวแต่ยามนั้นเขาคิดว่าเฉินเซี่ยงพูดเล่นจึงไม่ถือเป็นจริงจัง หลังจากนั้นเหล่ามังกันบับจึงออกไล่ล่าภูตอสูรที่ยังเหลือรอดและเมื่อจัดการภูตอสูรเรียบร้อยแล้วหลงจิวเซียวและมังกันบับหลายตนจึงผันกายเป็นมังกรยักษ์ย้ายพร้อมปลดปล่อยเปลวเพลิงแผดเผาสถานที่ ถัดมาจึงเป็นหน้าที่ของกลุ่มมังกรวารีที่ช่วยกันพ่นน้ำชำระล้างสถานที่ เข้าสู่ยามรุ่งสางพื้นที่ดังกล่าวก็กลายเป็นลานโล่งไม่มีร่องรอยของภูตอสูรหลงเหลือแต่ถึงกระนั้นพื้นดินยังเป็นสีดำคล้ำ หลงจิวเซียวประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ต้องห้ามเนื่องจากยังมีสารพิษอสุรกายหยวนหลงตกค้าง แม้จะมีการชำระล้างแล้วก็ตามแต่ฝนพิษของเฉินเซี่ยงยังก่อให้เกิดมลภาวะตกค้างและเป็นเรื่องยากที่จะชำระล้างได้อย่างหมดจด แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงเล็งเห็นถึงผลกระทบนี้แต่ด้วยความจำเป็นทำให้เขาไม่มีทางเลือก เมื่อเห็นว่าสารพิษที่ตกค้างจะไม่เลือนหายในเร็วๆนี้เฉินเซี่ยงจึงติดต่อไปยังมู่หลินเพื่อสอบถามเกี่ยวกับวิธีขจัดสารพิษ ที่ตกค้าง ยามนี้หลงจิวเซียวนำพามังกันบับไปยังนิกายมังกรเก้าสวรรค์แม้ว่าพวกเขาจะได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่แต่เหล่ามังกับไม่ได้ออกอาการตื่นเต้นเพราะภาพฉากอันชวนสยดสยองของฐานทัพภูตอสูรยังคงเป็นภาพติดตาพวกเขา นอกจากนี้พวกเขายังตระหนักดีว่าฝ่ายของตนจะไม่อาจเอาชนะได้หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่ปลดปล่อยฝนพิษ ปรมาจารย์สารพิษผู้นั้นเป็นใครกัน นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในใจเหล่ามังกันบับ ต้องทราบด้วยว่าฝนพิษของเฉินเซี่ยงไม่ได้เล่นงานเพียงภูตอสูรเท่านั้นเพราะในพื้นที่ใกล้เคียงกับฐานทัพยังมีหน่วยสอดแนมของขุมกำลังนอกนภาอื่นๆซึ่งพวกมันต้องตกตายเพราะสารพิษไปไม่น้อย สำหรับหน่วยสอดแนมที่หูตาว่องไวยังสามารถหลีกเลี่ยงฝนพิษได้ทันท่วงทีแต่ถึงกระนั้นพวกมันก็ไม่ได้รู้ว่าฝนพิษนั้นเป็นสารพิษอสุรกายหยวนหลง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ฝนพิษได้สร้างความหวาดกลัวให้กับพวกมัน และเมื่อเห็นมันกับปรากฏตัวพวกมันก็รีบหนีออกห่างจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดก่อนจะกลับไปรายงานถึงสิ่งที่พวกมันพบเห็น หลังจากผู้นำขุมกำลังหลายฝ่ายได้รับรายงานจากหน่วยสอดแนมก็มีหลายฝ่ายตัดสินใจส่งมือดีเข้าตรวจสอบและเมื่อมือดีเหล่านั้นมาถึงที่เกิดเหตุ จึงมีการยืนยันกลับไปว่าฝนพิษนี้มาจากสารพิษอสุรกายหยวนหลง ด้วยการที่มีมังกรยักษ์ย้ายปรากฏตัวขุมกำลังนอกนภาหลายฝ่ายจึงมั่นใจว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวของอาณาเขตเหยียนเหิงเพราะมังกรยักษ์ที่ปรากฏตัวสมควรเป็นใต้บัญชาของหลงจิวเซียว ใส่ มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าฝนพิษนี้มาจากฝีมือของเฉินเซี่ยง หลังจากหลิวเมิ่งเอ๋อและเซียวเซียงหลินรู้ข่าวพวกนางก็ต้องประหลาดใจไม่ใช่น้อยแม้พวกนางจะรู้ว่าเฉินเซี่ยงมากความสามารถแต่นางไม่คาดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะกวาดล้างกองทัพภูตอสูรกว่า10 ล้านตนภายในเวลาชั่วข้ามคืนเสียอย่างนั้น ทางด้านเล่ยหน่าได้รู้ข่าวจากมู่หลินทว่านางไม่ได้ออกอาการตกตะลึงเหมือนกับมู่หลินที่เป็นผู้แจ้งข่าวให้นางรับรู้ ท่านอาจารย์เห็นได้ชัดเจ้านายมีทักษะพิษอันล้ำเลิศแต่ข้าไม่รู้ว่าเขาฝึกฝนทักษะพิษมาได้อย่างไร มู่หลินกล่าวถามอย่างสงสัยมันเป็นเชื้อสารอสูรพิษย่อมรับรู้เกี่ยวกับสารพิษเป็นอย่างดี มู่หลินคิดว่าหากเป็นอาวุโสในเผ่าพันธุ์ก็ยังต้องใช้เวลาเตรียมการเป็นปีๆจึงจะสามารถสร้างฝนพิษได้เช่นนี้ อย่าได้สงสัยในความสามารถของเจ้านายเพราะหากเขาไม่แน่จริงก็คงไม่เป็นเจ้านายของพวกเราได้ เล่ยหนากล่าวพวกเรามารอดูกันว่าพระวิหารแห่งสวรรค์จะยังกล้าเคลื่อนไหวกับอาณาจักรเทียนเหิงหรือไม่ การเคลื่อนไหวของเฉินเซี่ยงในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เพราะเขาสามารถข่มขวัญขุมกำลังนอกนภาอื่นๆอีกทั้งยังเก็บเกี่ยวดวงจิตภูตอสูรนับไม่ถ้วน ภูตอสูรก็คือผู้เชี่ยวชาญจากอาณาเขตชั้นเซียนดวงจิตของพวกมันถือเป็นจิตวิญญาณคุณภาพสูงหากว่าเฉินเซี่ยงนำไปกลั่นปรุงเม็ดยาวิญญาณก็สมควรให้การส่งเสริมได้อย่างประสิทธิภาพช่วยให้เขารื้อฟื้นความทรงจำแก่คนอื่นๆได้เร็วขึ้น ในยามนี้เฉินเซี่ยงต้องการพบกับเหยียนซือหลานเพื่อที่จะทำการรื้อฟื้นความทรงจำให้แก่นาง สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดกับกองทัพภูตอสูรนั้นได้ทำให้พระวิหารแห่งสวรรค์ยุติสงครามกับพระวิหารไร้วิถีอย่างกระทันหันเนื่องจากพระวิหารแห่งสวรรค์เล็งเห็นข้อเท็จจริงบางอย่างจากอาณาเขตเหยียนเหิง หายนะที่เกิดกับกองทัพภูตอสูรทำให้พระวิหารแห่งสวรรค์ตระหนักชัดแล้วว่าอาณาเขตเหยียนเหิงไม่ได้รับการสนับสนุนจากพระวิหารไร้วิถีอย่างลับๆเนื่องจากพระวิหารแห่งสวรรค์รู้ดีว่าพระวิหารไร้วิถีไม่มีความสามารถมากพอที่จะบดขยี้กองทัพภูตอสูรที่มีไพร่พลกว่า10 ล้านตนได้ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน ด้วยเหตุนี้พระวิหารแห่งสวรรค์จึงเข้าใจแล้วว่าอาณาเขตเหยียนเหิงเป็นเอกเทศและมีความแข็งแกร่งด้วยตัวเอง ดังนั้นความฉิบหายวายป่วงของกองทัพภูตอสูรจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พระวิหารแห่งสวรรค์ล้มเลิกการก่อสงครามกับพระวิหารไร้วิถีในทันที หลังจากเฉินเซี่ยงเก็บเกี่ยวดวงจิตผู้สพูดได้เป็นจำนวนมหาศาลเขาก็เก็บตัวและกลั่นปรุงเม็ดยาวิญญาณ เม็ดยาวิญญาณที่เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงในครั้งนี้มีการเพิ่มเสริมพลังสรรพคุณด้วยมุกนภาและด้วยการกลั่นปรุงด้วยเตาเทพท้าพิภพก็ทำให้เม็ดยามีพลังสรรพคุณทับทวีขณะที่กระบวนการกลั่นปรุงมีความรวดเร็วยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเม็ดยาวิญญาณเฉินเซี่ยงยังไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งล้ำค่าเพียงใดในอาณาเขตชั้นเซียนแต่จากท่าทีของอสุรกายหยวนหลง ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเม็ดยาวิญญาณมีมูลค่าสูงมาก ด้วยความสงสัยใคร่รู้เฉินเซี่ยงจึงติดต่อสอบถามกับหลานชิงเทียนและสื่อยี่ซึ่งทั้งสองระบุว่าเม็ดยาวิญญาณเป็นสิ่งล้ำค่าแต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันหายากเพียงใดเพราะเคยได้รับมาจากพระวิหารไร้วิถี หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงติดต่อไปที่ไล่หน่าซึ่งเขาต้องประหลาดใจเมื่อนางบอกว่าเม็ดยาวิญญาณเป็นสิ่งล้ำค่าเพราะมันช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ ต้องไม่ลืมว่าไล่หน่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจากอาณาเขตชั้นเทพหากนางบอกว่าเม็ดยาชนิดนี้มีเป็นสิ่งล้ำค่ามันก็สมควรหายากอย่างที่สุด ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้จองจำจิตวิญญาณของอาวุโสหลิงแต่จากความทรงจำของมันแทบไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งที่มาของเม็ดยาวิญญาณในอาณาเขตชั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าเม็ดยาวิญญาณสมควรอยู่ในการควบคุมของพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถีโดยจะต้องเป็นความลับระดับสูง ไล่นาบอกกับเขาว่ามหาขุมกำลังทั้งสองมักควบคุมทรัพยากรที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากต้องการได้รับ ดังนั้นหลายสิ่งอย่างจึงกลายเป็นสิ่งที่หายาก เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงเม็ดยาวิญญาณจำนวน2เม็ดเมื่อเสร็จสรรพเขาก็เดินทางไปยังสำนักร้อยบุปผาทันที ที่สำนักร้อยบุปผาในปัจจุบันมีเพียงเหยียนซือหลานที่เป็นบุคคลระดับอาวุโสของดินแดนร้อยบุปผาประจำอยู่ซึ่งนางจะคอยกำกับดูแลธุรกิจตลอดเวลา ทางด้านเฟิ่งหลูเสวียถูกเรียกตัวไปที่ดินแดนร้อยบุปผาเมื่อนานมาแล้วเนื่องจากเซียวเซียงหลินมองว่าเฟิ่งหลูเสวียคือเทพพอศูนย์วิหกเพลิงที่ทรงพลังก็สมควรช่วยต้านทานการรุกรานของเผ่าพันธุ์นอกนภาได้เป็นอย่างดี เมื่อเฉินเซี่ยงได้พบเหยียนซือหลานเขาก็สอบถามเกี่ยวกับเม็ดยาวิญญาณทันที แม้เหยียนซือหลานจะควบคุมธุรกิจเม็ดยาทว่านางไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเม็ดยาวิญญาณมาก่อน เฉินเซี่ยงมอบเม็ดยาวิญญาณให้กับเหยียนซือหลานเป็นจำนวน2เม็ดก่อนจะบอกให้นางบ่มเพาะพลังวิญญาณ และเมื่อเสร็จสิ้นการบ่มเพาะให้รีบติดต่อหาเขาทันที ตราบใดที่จิตวิญญาณของเหยียนซือหลานพัฒนาจนได้ระดับเฉินเซี่ยงก็จะรื้อฟื้นความทรงจำให้กับนางทันที เฉินเซี่ยงเดินทางออกจากสำนักโอสถร้อยบุปผาและกลับไปพบหลงจิวเซียว เมื่อได้พบเฉินเซี่ยงหลงจิวเซียวก็ใส่ยะยิ้มร่าเจ้าอันธพาลน้อยนับวันเจ้ายิ่งน่ากลัวมากขึ้นทุกทีไป ต้องบอกเลยว่าฝนพิษของเจ้าทำให้ข้ากับมังกันรับขวัญหนีดีฝ่อไปตามๆกัน ท่านลุงจิวเซียวอันที่จริงข้าเองก็กลัวฝนพิษนั้นเหมือนกัน เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ หลงจิวเซียวรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงพูดล้อเล่นอีกทั้งยังคิดว่าในอนาคตเฉินเซี่ยงจะใช้วิธีการนี้เล่นงานกองทัพศัตรูที่กล้ามา ลองดีกับอาณาเขตเหยียนเหิง คิดว่าพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถีอาจจะส่งคนมาหาข้าในไม่ช้านี้หลงจิวเซียวกล่าว จริงสิกองทัพนิกายมหาปราชญ์ยังอยู่ทางทิศเหนือหรือไม่ เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม พวกมันหนีไปหมดแล้วช่างน่าเสียดายจริงๆหลงจิวเซียวบังคับรอยยิ้ม พับผ่าสิพวกมันจมูกดีเป็นบ้า เฉินเซี่ยงกล่าวในเมื่อมันกล้ามาอาละวาดถึงถิ่นของเราพวกมันจะต้องได้รับบทเรียนที่สาสม แล้วเจ้าจะทำอย่างไรกับพวกมัน หลงจิวเซียวกล่าวถาม หลังจากพวกมันกลับไปยังฐานที่มั่นท่านต้องหาวิธีติดต่อกับพวกมันเพื่อรีดไถมุกนภา 5,000 ล้านดวงหากพวกมันไม่ยอมส่งมอบพวกเราจะเข้าบทขยี้พวกมันทันที เฉินเซี่ยงกล่าวเชื่อว่าแค่คำขู่ของพวกเราก็สามารถทำให้พวกมันหวาดกลัวจนปัสสาวะราด กระทั่งกองทัพภูตอสูรกว่า10 ล้านตนยังไม่มีเหลือรอดมีหนำซ้ำสองราชันภูตอสูรและอาวุโสภูตยังต้องตกตายอย่างน่าสังเวช ฉะนั้นหากว่านิกายมหาปราชญ์ถูกหลงจิวเซียวรีดไถมุกนภา ก็คาดว่าพวกมันจะไม่กล้าอิดออดอย่างแน่นอน สำหรับการรีดไถมุกนภานั้นแท้จริงเป็นการทดสอบของเฉินเซี่ยงเพราะหากว่านิกายมหาปราชญ์ที่เป็นขุมกำลังมหาอำนาจในอาณาเขตชั้นเซียนยินยอมตามเงื่อนไขของพวกเขาก็ย่อมแสดงให้เห็นว่าขุมกำลังอื่นๆในอาณาเขตชั้นเซียนจะต้องหวาดกลัวพวกเขาเช่นเดียวกัน หลงจิวเซียวพยักหน้าครั้นจึงแยกตัวไปดำเนินการทันทีทางด้านเฉินเซี่ยงเตรียมจะเข้าเก็บตัวกลั่นปรุงเม็ดยาวิญญาณก็พบว่าเล่ยหนาติดต่อหาเขาผ่านตราหยกสื่อสาร เจ้านายท่านต้องรีบมาที่เมืองหลวงอาณาจักรเร้นลับ ราชันเทพอสูรปรากฏตัวแล้วและมันกำลังมาหาข้าข้าเกรงว่ามันอาจค้นพบความผิดปกติเล่ยหนากล่าวด้วยน้ำเสียงกังวลหากมันรู้ว่าข้าทำงานให้กับท่านข้าจะต้องเจอปัญหาที่ร้ายแรง เข้าใจแล้วข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เฉินเซี่ยงกล่าว เดิมทีเขาเฝ้ารอการมาของราชันเทพอสูรซึ่งเขาเคยคิดว่าเรื่องที่เกิดกับอาวุโสภูตอสูรจะทำให้ราชันเทพอสูรปรากฏตัวที่อาณาเขตเหยียนเหิงแต่ทว่าราชันเทพอสูรไม่ได้ปรากฏตัวตามที่เขาคาดการณ์และมันทำให้เขารู้สึกผิดหวังไม่น้อย อย่างไรก็ตามยามนี้ราชันเทพอสูรได้ปรากฏตัวแล้วและมันกำลังจะไปหาทาสหญิงของเขา เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเขากระโดดขึ้นไปบนกระจกเทพหกวิถีพร้อมควบคุมให้เหาะทะยานด้วยความเร็วสูงสุด เจ้านายข้ามีข้อมูลสำคัญต้องแจ้งให้ท่านรับรู้ เล่ยหนากล่าวผ่านตระหยกสื่อสาร ว่ามา เฉินเซี่ยงกล่าว วิหารท้าพิภพหายไปแล้วเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะสถานที่แห่งนั้นคือที่เก็บเตาเทพท้าพิภพ เล่ยหนากล่าว ข้ารู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวแต่ข้าเองก็กำลังสงสัยว่ามันหายไปไหน วิหารท้าพิภพย้ายไปที่อาณาเขตชั้นเซียน เล่ยหนากล่าวพระวิหารแห่งสวรรค์ที่อาณาเขตชั้นเซียนแจ้งเรื่องนี้พร้อมกับให้พวกเราตรวจสอบว่าวิหารท้าพิภพยังคงอยู่ที่นี่หรือไม่ เพื่อจะได้ยืนยันว่าวิหารท้าพิภพที่ปรากฏในอาณาเขตชั้นเซียนเป็นการย้ายตำแหน่งจากที่นี่ วิหารท้าพิภพย้ายไปที่อาณาเขตชั้นเซียน เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจ เดิมทีเขาคิดว่าวิหารท้าพิภพอาจกำลังล่องหนอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือไม่ก็ย้ายไปยังตำแหน่งอื่นในมหาดินแดนทั้ง10แต่ใครจะคาดคิดกันล่ะว่ามันจะย้ายไปยังอาณาเขตชั้นเซียนเสียอย่างนั้น เป้าหมายหลักของพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถีก็คือเตาเทพท้าพิภพหากวิหารท้าพิภพย้ายไปที่อาณาเขตชั้นเซียนพระวิหารแห่งสวรรค์กับพระวิหารไร้วิถีจะถอนกำลังกลับไปที่อาณาเขตชั้นเซียนอย่างแน่นอนเล่ยหนากล่าว ข้าไม่อาจปล่อยให้พวกมันกลับไปที่อาณาเขตชั้นเซียน เฉินเซี่ยงกล่าวพวกมันจะต้องถูกจัดการในมหาดินแดนทั้ง10เฉินเซี่ยงมีแผนจะรวบรวมดวงจิตของเผ่าพันธุ์นอกนภาเนื่องจากมันเป็นจิตวิญญาณคุณภาพสูง เดิมทีเล่ยหนาเชื่อว่าการถอนกำลังกลับของพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถีจะทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกยินดีแต่ปรากฏว่านางคิดผิดอย่างถนัด ระหว่างควบคุมกระจกเทพ6วิถีหอทยานไปยังเมืองหลวงอาณาเขตเร้นลับเฉินเซี่ยงก็ได้แผนการที่จะเหนี่ยวรั้งขุมกำลังนอกนภาให้อยู่ที่นี่ซึ่งแผนการนั้นก็คือการเปิดเผยเรื่องของเตาเทพทาพิภพ พับผ่าสีราชันเทพอสูรมาถึงเมืองหลวงแล้ว เล่ยหนาอุทานผ่านตระหยกสื่อสารเจ้านายท่านต้องรีบมาที่นี่ข้าไม่รู้ว่ามันมีแผนร้ายต่อข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าเข้าสู่อาณาจักรเร้นลับอย่างเร่งด่วนระหว่างเดินทางเขาก็นึกขันกับอาการตื่นตระหนกลนลานของเล่ยหนาอย่างอดไม่ได้ เขาคิดว่าเล่ยหนามีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาแม้ว่านางจะไม่อาจเอาชนะราชันเทพอสูรได้แต่ก็ไม่ควรถูกเล่นงานอย่างง่ายดายนัก นอกจากนี้แล้วหากนางรู้ตัวดีว่าด้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามนางก็มีโอกาสหลบหนีตั้งแต่เนิ่นๆหลังจากพิจารณาถึงประเด็นข้างต้นเฉินเซี่ยงก็เริ่มรู้สึกว่าเล่ยหนากำลังจะยืมมือเขาเพื่อกำจัดราชันเทพอสูร เล่ยหนาหากเจ้ากลัวมันขนาดนั้นเจ้าไปหาที่ซ่อนตัวก่อนก็ได้เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าจะไม่ซ่อนตัวข้าจำเป็นต้องปกป้องอาณาจักรเร้นลับเพื่อไม่ให้ราชันเทพอสูรได้ครอบครอง เล่ยหนากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเจ้านายอาณาจักรเร้นลับสามารถสร้างข้อได้เปรียบแก่ท่านตราบใดที่ความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่เป็นที่เปิดเผยข้าก็สามารถใช้กองกำลังในอาณาจักรเร้นลับช่วยเหลือท่านในการควบคุมดินแดนท้าพิภพได้ ถ้อยคำของนางมีหลักการและสมเหตุสมผล ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เฉินเซี่ยงพิจารณาเอาไว้แล้ว เอาเถอะหากข้าไปถึงไม่ทันเวลาเจ้าก็หลบหนีไปก่อน การรักษาชีวิตมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดต่อให้อาณาจักรเร้นลับถูกแย่งชิงแต่มันไม่ได้มีผลกระทบต่อข้ามากนักเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างผ่อนคลาย ด้วยความแข็งแกร่งของอาณาเขตเหยียนเหิงในปัจจุบันสามารถสร้างความกดดันแก่พระวิหารไร้วิถีและพระวิหารแห่งสวรรค์ได้ดังนั้นการสูญเสียอาณาจักรเร้นลับย่อมไม่สร้างผลกระทบต่อเฉินเซี่ยงอย่างไรนัก เจ้านายตราบใดที่ข้ายังสามารถปกครองอาณาจักรเร้นลับก็จะเป็นการลดทอนความแข็งแกร่งของพระวิหารแห่งสวรรค์เล่ยหนากล่าวต่อให้ตัวตกตายข้าก็จะปกป้องอาณาจักรเร้นลับเพื่อให้เจ้านายได้ปกครองดินแดนท้าพิภพ เฉินเซี่ยงที่ได้ยินก็แสยยิ้มปากชัดเจนว่าเล่ยหนาต้องการยืมมือเขากำจัดราชันเทพอสูรจริงๆเล่ยหนาสมควรคิดว่าการร่วมมือกับเฉินเซี่ยงจะสามารถกำจัดราชันเทพอสูรได้อย่างแน่นอนและด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงคาดเดาว่าเล่ยหนามีความเกลียดชังต่อราชันเทพอสูรอย่างรุนแรง ถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องถ่วงเวลามันเอาไว้ข้าจะรีบไปหาเจ้าโดยเร็วที่สุดเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อรู้ว่าสาวใช้ตัวน้อยต้องการกำจัดศัตรูตัวฉกาจเฉินเซี่ยงก็ไม่เกี่ยงที่จะช่วยเหลือหรือให้ยืมมือ ก่อนหน้านี้เล่ยหนาเคยบอกว่าราชันเทพอสูรมีความแข็งแกร่งมากแม้มันจะแบ่งจิตวิญญาณเพียงครึ่งเดียวมาที่มหาดินแดนทั้ง10แต่นางจะยังไม่อาจเอาชนะมันได้ อย่างไรก็ตามหากราชันเทพอสูรตกตายลงที่นี่จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งที่อาณาเขตชั้นเทพก็จะรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากเข้ามาในอาณาจักรเร้นลับเฉินเซี่ยงก็พบว่าที่นี่ยังเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบดังเดิม ระหว่างที่เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงอาณาจักรเร้นลับเล่ยหนาได้ติดต่อมาหาเขาอีกครั้งโดยแจ้งว่าราชันเทพอสูรมาถึงเมืองหลวงแล้ว ยามนี้เล่ยหนาได้รับหน้าและถ่วงเวลาเอาไว้โดยพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับราชันเทพอสูร ราชันเทพอสูรเข้ามาในท้องพระโรงแห่งพระราชวังเมืองหลวงเล่ยหนาที่ออกไปรับหน้ามีการเปิดใช้งานตระหยกสื่อสารไว้ตลอดเวลา วิธีนี้จะทำให้เฉินเซี่ยงได้ยินการสนทนาโดยตรง เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิธีเหาะทะยานขณะที่ยกตระหยกสื่อสารไว้ใกล้หู ราชันเทพอัศนียามนี้มหาดินแดนทั้ง10ได้ผนวกรวมกันแล้วและปัจจุบันมันคือมหาดินแดนท้าพิภพ แม้ว่าพระวิหารแห่งสวรรค์นี้จะอยู่ในปกครองของเจ้าแต่เจ้าสมควรรู้ถึงสถานะของตนเองเป็นอย่างดี ราชันเทพอสูรกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบห้าวและฟังดูไม่เป็นมิตร เรื่องสถานะของข้านั้นไม่สำคัญเพราะข้าปฏิบัติตามคำสั่งของเบื้องบนอย่างเคร่งครัดเล่ยหนากล่าวจะว่าไปแล้วพระวิหารที่อาณาเขตชั้นเทพไม่ได้ถ่ายทอดคำสั่งแก่ข้ามาสักระยะแล้ว พระวิหารที่อาณาเขตชั้นเทพจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงยังไม่ได้ถ่ายทอดคำสั่งที่เป็นทางการอย่างไรก็ตามสถานการณ์ของมหาดินแดนท้าพิภพเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการรอรับคำสั่งจากพระวิหารสูงสุดอาจทำให้ล่าช้าและไม่ทันการ ราชันเทพอสูรกล่าวมันตระหนักได้ว่าเล่ยหนากำลังใช้เรื่องของพระวิหารที่อาณาเขตชั้นเทพมาปราบปรามตัวมันเอาไว้ เจ้ามีสิ่งใดก็พูดมาตามตรงไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมให้เสียเวลา เล่ยหนากล่าว เพื่อให้ขุมกำลังสามารถเคลื่อนไหวได้ทันต่อสถานการณ์ของมหาดินแดนท้าพิภพข้าต้องการให้เจ้าร่วมมือกับข้าวิธีนี้จะทำให้พวกเราสามารถควบคุมมหาดินแดนท้าพิภพได้อย่างสมบูรณ์ราชันเทพอสูรกล่าวคือเจ้าทำตามที่ข้าสั่งก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องรอฟังคำสั่งของพระวิหารสูงสุด ข้าได้ข่าวว่าวิหารท้าพิภพย้ายไปยังอาณาเขตชั้นเซียนพวกเรามาที่นี่ด้วยเป้าหมายเป็นเตาเทพท้าพิภพไม่ใช่หรือ ถ้าเช่นนั้นก็สมควรมีคำสั่งให้พวกเราย้ายไปที่อาณาเขตชั้นเซียนในไม่ช้านี้เล่ยหนากล่าว ด้วยสถานะของเจ้าย่อมไม่แปลกที่เจ้าจะไม่ได้รับรู้ข้อมูลสำคัญราชันเทพอสูรกล่าววัฏจักรท้าพิภพมีดวงชะตาสองชนิดเต่าเทพท้าพิภพเป็นหนึ่งในนั้นแต่ดวงชะตาแห่งวัฏจักรที่ทรงพลังยิ่งกว่ายังคงซ่อนอยู่ในมหาดินแดนท้าพิภพ เจ้าพูดความจริงใช่หรือไม่ เล่ยหนาเร่งถามอย่างประหลาดใจ ราชันเทพอสูรพยักหน้าหลังจากมหาดินแดนทั้ง10ผนวกรวมกันอย่างสมบูรณ์ก็จะทำให้ดวงชะตาแห่งวัฏจักรอีกหนึ่งชนิดปรากฏขึ้น เดิมทีพระวิหารสูงสุดทำนายว่ามหาดินแดนทั้ง10จะผนวกรวมกันในอีกหลายปี แต่ปัจจุบันมันได้ผนวกรวมกันแล้ว เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเขาไม่นึกเลยว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรอีกหนึ่งชนิดจะปรากฏหลังจากการหลวมรวมของมหาดินแดนทั้ง10หรือจะเป็นไปได้ว่าขุมกำลังพระวิหารแห่งสวรรค์3แห่งรวมไปถึงตัวข้าเจ้าและราชันเทพอัคคีต่างถูกกำหนดให้ตามหาดวงชะตาอีกหนึ่งชนิด เล่ยหนากล่าวถ้าเช่นนั้นพระวิหารไร้วิถีก็สมควรรู้เรื่องนี้เช่นกัน ราชันเทพอัคคียังไม่รู้เกี่ยวกับดวงชะตาอีกหนึ่งชนิดแต่เขาเชื่อฟังข้าอย่างเคร่งครัด ราชันเทพอสูรแสยะยิ้มอย่างมีเลสไน ข้าไม่เกี่ยงที่จะทำตามคำสั่งเจ้าแต่ต้องให้พระวิหารสูงสุดออกคำสั่งอย่างเป็นทางการเสียก่อนเล่ยหนากล่าว ไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งของพระวิหารสูงสุดราชันเทพอสูรกล่าว เป็นเรื่องเร่งด่วนขนาดนั้นเชียว เจ้าไม่สามารถรอคำสั่งหรืออย่างไร เล่ยหนากล่าว ใช่ เจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งข้าตั้งแต่บัดนี้ ราชันเทพอสูรกล่าวน้ำเสียงเยือกเยือกเนือกราชันเทพอัศนีเจ้าสมควรรู้ว่าตนเองไม่สามารถเอาชนะข้าได้ ข้าคิดว่าข้าเข้าใจแล้วแท้จริงเจ้าต้องการฮุบดวงชะตาแห่งวัฏจักรไว้กับตนเองนั้นสินะ เล่ยหนากล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เฉินเซี่ยงก็คาดเดาเหมือนกับนางและดูเหมือนว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรอีกหนึ่งชนิดจะเป็นสิ่งล่อใจราชันเทพอสูรอย่างยิ่ง นี่เจ้า จู่ๆเล่ยหนาก็อุทานขึ้น เฉินเซี่ยงพลันขมวดคิ้วเขาไม่รู้ว่าทำไมเล่ยหนาจึงอุทานด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ทำไมเจ้าถึงมีพลังวิญญาณอัคคี ระ หรือว่าเจ้ากลืนกินราชันเทพอัคคี เล่ยหนากล่าวอย่างตื่นตะลึง เจ้ากับราชันเทพอัคคีต่างมาที่นี่ด้วยจิตวิญญาณที่แท้จริงหึหึ ราชันเทพอสูรหัวเราะชั่วร้ายตราบใดที่ข้ากลืนกินเจ้าข้าก็จะเป็นผู้ไร้เทียมทานแห่งมหาดินแดนท้าพิภพ ได้ยินเท่านั้นเล่ยหน่าจึงวิ่งออกจากท้องพระโรงทันที แต่แล้วมันก็มีสิ่งที่ทำให้นางต้องตกตะลึงมากขึ้น นั่นคือพื้นที่นอกพระราชวังกลายเป็นซากหักพังเสียอย่างนั้น และมีเพียงพระราชวังแห่งเมืองหลวงเท่านั้นที่ยังเป็นปกติ ชัดเจนว่าราชันเทพอสูรยังมีผู้ช่วยที่ทรงพลังและใครคนนั้นได้ทำลายเมืองหลวงจนย่อยยับ ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะชั่วร้ายดังขึ้นจากด้านในท้องพระโรงแท้จริงแล้วราชันเทพอัศนีไม่ได้ต้องการปกครองขุมกำลังแห่งนี้แต่สิ่งที่มันต้องการก็คือการกลืนกินจิตวิญญาณของเล่ยนา หากราชันเทพอสูรกลืนกินจิตวิญญาณของเล่ยหนาได้สำเร็จอำนาจพลังของมันจะทบทวียิ่งขึ้นจนสามารถครอบครองดวงชะตาแห่งวัฏจักรท้าพิภพอีกหนึ่งชนิดได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ